วันที่ 15 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายยุทธนามหานุกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 3 มอบหมายให้นายโชค ปรินทากูล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่สำนักออกแบบวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม ลงพื้นที่ดูงานระบบส่งน้ำสายใยฝั่งขวา ระบบส่งน้ำสายใยฝั่งซ้าย ระบบส่งน้ำซอย และระบบระบายน้ำ พร้อมอาคารประกอบ โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก จังหวัดอุตรดิตถ์ และร่วมประชุมสรุปรายละเอียดข้อมูลที่มีความจำเป็นต้องแก้ไขแบบ ณ ห้องประชุมฝ่ายก่อสร้างที่ 3 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 3 วันที่ 15 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เป็นประธานการประชุม โดยมีนายทิติประภัส สารีทพันธ์ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายอภิชาติ ธีราภรณ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 1 และนายเสนีชัย ช่อผูก หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดินที่ 3 ส่วนจัดหาที่ดินที่ 1 นายเรวัต ปุรินัย หัวหน้าฝ่ายประสานงานรังวัดที่ดิน นายเสถียร สันปาแก้ว หัวหน้างานสำรวจกันเขต 4 ฝ่ายสำรวจกันเขต และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสำนักงานที่ดินจังหวัดสุโขทัย นำโดยนางมาลิวัลย์ ทีปนะ เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสุโขทัย สาขาสวรรคโลก เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาการจัดหาที่ดิน โครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมอาคารชั่วคราว โครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย เนื่องจากในระหว่างกระบวนการจัดหาที่ดิน พบปัญหาหลักเขตที่ดินตามแผนที่ปักหลักเขตชลประทาน ปี 2547 บางช่วงคลองไม่สอดคล้องกับแผนที่รังวัดของกรมที่ดิน ส่งผลให้การจัดทำบัญชีจ่ายค่าชดเชยไม่เป็นไปตามแผนงาน ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ที่ประชุมมีมติมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ ร่วมตรวจสอบข้อมูล พร้อมทั้งได้วางหลักการและกรอบการดำเนินงานต่อไป วันที่ 15 สิงหาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายธาตรี บุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการลุ่มน้ำยม ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุชั้น 2 ศาลากลาง จังหวัดแพร่ โดยมีวาระขับเคลื่อนโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย ซึ่งนายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 ได้เข้าร่วมประชุม และชี้แจงรายละเอียดการเตรียมความพร้อม และรายงานผลการดำเนินงานตามโรดแมปโครงการต่อคณะอนุกรรมการ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการ และให้ฝ่ายเลขานุการคณะอนุกรรมการนำเข้าสู่วาระการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำยม นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีความเห็นให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เข้ามาขับเคลื่อนงานเตรียมความพร้อม สำรวจออกแบบและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยม จังหวัดแพร่ ซึ่งมีการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยนเรศวรไว้แล้ว เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำของราษฎรในพื้นที่ต่อไป วันที่ 16 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 มอบหมายให้นายญาณพัฒน์ เหมชัย หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดประชุมชี้แจงและประชาสัมพันธ์การพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย โดยได้รับเกียรติจากนายเพียรกุล พุนเพิ่ม ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ ที่ว่าการอำเภอนครสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับประโยชน์ของโครงการดังกล่าว และเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็น เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 ตำบลวังไม้ขอน อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งราษฎรในพื้นที่ให้ความเห็นชอบและข้อเสนอแนะในการดำเนินการโครงการดังกล่าว โดยมีการปรับขนาดของคลองให้มีการขุดให้ลึกลง และเป็นคลองดาดคอนกรีต ถนนทั้งสองฝั่งมีขนาดเท่ากัน 4 เมตร โดยได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากโครงการดังกล่าว เพื่อรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงานต่อไป และในวันที่ 17 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา จัดประชุมชี้แจงและประชาสัมพันธ์การพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย โดยได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์ รอดทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับประโยชน์ของโครงการดังกล่าว และเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็น เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งราษฎรในพื้นที่ให้ความเห็นชอบและข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการดังกล่าว โดยได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากโครงการ เพื่อรวบรวมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงานต่อไป และในวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา จัดประชุมชี้แจงและประชาสัมพันธ์การพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาครี นันใจยะ นักวิชาการจัดหาที่ดินปฏิบัติการ ฝ่ายจัดหาที่ดินที่ 4 ส่วนจัดหาที่ดินที่ 1 สำนักกฎหมายและที่ดิน ทั้งนี้ฝ่ายจัดหาที่ดินได้ชี้แจงรายละเอียดกระบวนการและขั้นตอนการเวนคืนที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ของราษฎร โดยได้รับเกียรติจากนายสนอง อินทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เข้ารับฟังความคิดเห็นเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ณ ศาลาวัดเกาะวงเกียรติ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งราษฎรในพื้นที่ให้ความเห็นชอบในการดำเนินโครงการดังกล่าว ตามเป้าหมายของกรมชลประทานต่อไป วันที่ 18 สิงหาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา นายวงพันธ์ วงสมุทร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 5 มอบหมายให้นายพิสัน อุบลพิพัฒน์ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการน้ำ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่าง จังหวัดหนองคาย วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายอภิชาติ ชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นประธานในการประชุมแนวทางการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมโครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลชีบน อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายสน จินดาสงวน ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 6 นายสมบัติ มีลักษณะสม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานชัยภูมิ นายสุวิทย์ ชูเกิด หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดินที่ 2 ศูนย์จัดหาที่ดินที่ 2 สำนักกฎหมายและที่ดิน ผู้แทนนายอำเภอบ้านเขว้า ผู้แทนนายอำเภอหนองบัวระเหว ผู้นำชุมชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้นายสนจินดาสงวน ได้รายงานความก้าวหน้า รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน นายสุวิทย์ชูเกิด ได้รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน และแนวทางในการจัดหาที่ดิน และผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ได้ให้คำแนะนำและแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน รับฟังข้อเสนอแนะจากผู้ชุมนุม จากนั้นได้ลงพื้นที่จุดแรก พบปะประชาชนในพื้นที่ บริเวณอาคารระบายน้ำล้น โครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายปกครองสุดใจนาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 9 มอบหมายให้นายอรรถพล สิริสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และนายวันชัยงามสม หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 เข้าร่วมประชุมการมีส่วนร่วมภาคประชาชนของสำนักบริหารโครงการ สถานีสูบน้ำหนองแหวน ชากระโดน อำเภอแถลง จังหวัดระยอง เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของผลการศึกษาโครงการดังกล่าว และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง พร้อมทั้งชี้แจงให้ทราบถึงผลกระทบและประโยชน์ที่ได้รับ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนหน่วยงานราชการ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ 4 ตำบล ได้แก่ตำบลทางเกวียน ตำบลวังหว้า ตำบลห้วยยาง ตำบลชากระโดน รวมทั้งตอบข้อซักถามจากผู้ที่ได้รับผลกระทบในประเด็นต่างๆ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทางเกวียน อำเภอแถลง จังหวัดระยอง โดยผลการประชุมที่ประชุมเห็นด้วยในการก่อสร้างโครงการดังกล่าว วันที่ 16 สิงหาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา นายอภิชาติ ชุมนุมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มอบหมายให้นายยุทธเขต ยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 11 พร้อมด้วยนายเสกสิทธิ์ โพชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน นายพิเชษฐ์ สุภฤกษ์ ที่ปรึกษาด้านเทคนิควิชาการ ด้านออกแบบและแบบก่อสร้างอาคารชลประทาน นายมังกร สมัครเขตการ ที่ปรึกษาด้านเทคนิควิชาการ ด้านสำรวจแผนที่ภูมิประเทศเพื่อการชลประทาน เจ้าหน้าที่กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง และคณะ ร่วมลงพื้นที่กับคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ธนาคารพัฒนาเอเชีย ในการศึกษาดูงาน และนำเสนอข้อมูลแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ แก่คณะเจ้าหน้าที่ธนาคารพัฒนาเอเชีย พร้อมหารือร่วมกัน และพิจารณาแนวทางในการช่วยเหลือ ภายใต้โครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง โดยมีดร.ภัทราภรณ์ เมฆพฤกษาวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธา ด้านวางแผน นายอรรถพันธ์ ดิลกโสภณ ผู้อำนวยการส่วนโครงการเงินกู้และกิจการต่างประเทศ เป็นผู้นำคณะ ณ พื้นที่คลองสำโรง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 18 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายยุทธเขต ยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 11 พร้อมด้วยนายจำรัส ตาเสน หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายสมบัติ วานิชินชัย หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 และผู้รับจ้าง ร่วมลงพื้นที่กับคณะทำงานตรวจติดตามที่ 2 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เพื่อให้ข้อมูลการปฏิบัติงานของโครงการประตูระบายน้ำเอกาทศรถ จังหวัดสระบุรี พร้อมคณะทำงาน สำหรับการตรวจสอบติดตามการดำเนินงานโครงการขนาดใหญ่ ตามมาตรการการบริหารจัดการความเสี่ยงการทุจริต เสนอต่อคณะกรรมการอำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ โดยมีนางวนิสา เอกอรุณ นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการ เป็นผู้นำคณะทำงาน ณ โครงการประตูระบายน้ำพระเอกาทศรถ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี วันที่ 17 สิงหาคม 2566 นายกัมปนาท ขวัญศิริกุล ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมธรณี สำนักสำรวจด้านวิศวกรรมและธรณีวิทยา พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการชั้นหินงานก่อสร้าง พร้อมอาคารประกอบ โครงการประตูระบายน้ำบ้านหาดแตง ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยมีนายธรรมนูญ อินนุช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 14 และผู้รับจ้าง ร่วมให้การต้อนรับ และตรวจสอบโครงสร้างชั้นหิน ณ บริเวณพื้นที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำบ้านหาดแตง ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร